เรื่องราวของ Jeongnyeon The Star Is Born เป็นซีรีส์ที่นำเสนอการสู้ชีวิตของจองยอน เด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ขายปลาตามตลาด แต่เธอเกิดมาพร้อมกับเสียงสวรรค์เหมือนกับถูกเลือกให้เป็นศิลปินมาตั้งแต่เกิด จองยอนจะสามารถเป็นดาวแห่งโรงละครกุกกึกอลือลั่นได้หรือไม่ ก็สามารถติดตามชมเรื่องราวทั้งหมดนี้ของเธอได้ในคลิปสปอยคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเรื่องราวสู้ชีวิตของจองยอนและความน่าประทับใจในซีรีส์เรื่องนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้กันด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับณกยองซอง ปี 1931 ปีที่สงครามและความอดอยากเป็นปัญหาหลักของผู้คนในเกาหลีพ่อกับลูกคู่หนึ่งกำลังยืนฝ่าหิมะเพื่อรอพบเจอกับใครคนหนึ่ง แชกงซนกับพ่อมหาอิมจิน ผู้เป็นเจ้าของคณะพันโซรีชื่อดัง โดยผู้เป็นพ่อนั้นขอที่ซุกหัวนอนของเขากับลูกสาว หลังจากที่เขานั้นอุทิศทั้งชีวิตทั้งหมดให้กับการแสดงพันโซรีจนไม่มีเงินเก็บสักแดงเดียว อิมจินก็ตอบรับคำขอของสองพ่อลูก แชกงซอนลูกสาว บอกว่าอยากจะเป็นนักร้องพันโซรีเหมือนกับอิมจิน แต่ก็ถูกพ่อดุว่าพูดอะไรที่มันเกินตัว อิมจินบอกว่าชีวิตของแชกงซอนจะต้องอุทิศให้กับพันโซรี เธอจะสามารถยอมรับได้หรือไม่ กงซอนก็เผยว่าการร้องรำทำเพลงนั้นมันเหมือนเป็นการปลดปล่อยอิสระในตัวเธอ อิมจินก็ให้ข้อคิดว่าเส้นทางของศิลปินมันไม่ได้มีแค่ความรุ่งโรจน์เสมอไปหรอกนะ กงซอนจะต้องฝึกฝนอย่างหนักหน่วง ก่อนที่กงซอนจะลุกขึ้นด้วยความมั่นใจและก็โชว์ลูกคอของเธอให้กับอิมจินฟัง อิมจินที่ได้ฟังก็ทึ่งในเสียงร้องอันเป็นพรสวรรค์ของเด็กสาวคนนี้ แม้แต่พ่อของเธอเองก็ยังไม่เคยรู้ว่าลูกสาวมีความสามารถสูงส่งถึงเพียงนี้ ซีรีส์ก็พาเราข้ามไปยังปี 1956 ที่จังหวัดมกโพ หรือ 25 ปีหลังจากเรื่องราวของแชกงซอน เด็กสาวผมสั้นที่มีนามว่ายุนจองยอนกำลังร้องเล่นทำเพลงไปอยู่กับป้าๆนานาในระหว่างที่กำลังหาหอย ซึ่งในระหว่างนั้นก็ถูกแม่มาตามกลับบ้านด้วยความฟึดฟัด นานาป้าป้าก็แซวว่าเมื่อไหร่ที่จองยอนอ้าปากร้องเพลง พวกเขาก็รู้ทันทีว่าจองยอนจะถูกแม่มาลากตัวกลับบ้าน แม่ของจองยอนก็มองตาขวางใส่ลูก จองยอนเองก็รับปากกับแม่ด้วยสีหน้าที่เศร้าๆว่าต่อไปเธอจะไม่ร้องเพลงอีกแล้ว อีกด้านหนึ่งนักแสดงกุกกึกชื่อดังแห่งแมรันก็กำลังเดินทางมายังมกโพเพื่อทำการแสดง มุนอกยองและซอเฮรังคือดาวเด่นของคณะแมรัน อกยองก็มีสีหน้าที่ดูเบื่อโลก เธอเผยกับเฮรังว่าเธอเริ่มเบื่อกับการแสดงกุกกึกแล้ว เพราะมันเริ่มไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน เฮรังก็ปลอบว่าอาจจะเป็นเพราะอกยองรู้สึกเหนื่อย เมื่อได้พักก็อาจจะรู้สึกดีขึ้น กลับมาที่จองยอน แม่ก็พาจองยอนมายังแผงขายปลาของแม่ ซึ่งจองยอนก็มีพี่สาวหนึ่งคนชื่อว่ายุนจองจา ทั้งคู่ต้องเฝ้าแผงขายปลาให้กับแม่ ในขณะที่แม่จะไปทำไร่เพื่อหารายได้เสริม แม่เองก็กำชับไม่ให้จองยอนร้องเพลงเรียกลูกค้าเหมือนที่เคยทำมา ซึ่งจองยอนก็รับปากพอเป็นพิธีว่าจะไม่ร้องเพลงอีก และเมื่อแม่ไปสักพัก นักเลงเจ้าถิ่นก็เข้ามาขูดรีดพ่อค้าแม่ค้าในตลาดโดยการเก็บค่าแผง ซึ่งแผงของจองยอนเองก็โดนขูดรีดเช่นเดียวกับพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆ แถมนักเลงยังมาบอกอีกว่าจะขึ้นค่าแผงเป็น2เท่า จองยอนจึงปี๊ดแตกขึ้นมาทันที นักเลงก็มาพูดจาหื่นกามใส่จองยอน จนทำให้จองยอนต้องปกป้องตัวเองจนมีปากเสียงกัน นักเลงก็เลยทำการทำลายข้าวของที่แผงปลาของจองยอนจนเละเทะไม่เป็นท่า Jeongnyeon ก็เลยงัดไม้เด็ดโดยการร้องเพลงอย่างกึกก้องจนชาวบ้านพากันเชียร์ Jeongnyeon ซึ่งในระหว่างนั้นอกยองก็บังเอิญผ่านมาได้ยินพอดีและเมื่อร้องจบ Jeongnyeon ก็ขอให้นักเลงจ่ายค่าฟังเพลงที่เธอร้องมาพวกชาวบ้านก็พากันสาปส่งพวกนักเลงที่ฟังเพลงระดับเสียงสวรรค์ของ Jeongnyeon แล้วแต่ไม่ยอมจ่ายเงินจนพวกมันต้องถอยหนีไปชาวบ้านก็พากันขอให้ Jeongnyeon ร้องเพลงให้ฟังอีกครั้งแต่จองจาพี่สาวก็เข้ามาห้ามเพราะกลัวว่าน้องจะถูกแม่ทำโทษสถานหนัก Jeongnyeon บ่นว่าข้าวของที่ร้านนั้นพังหมดแล้วปลาของเธอก็น่าจะขายไม่ออกแต่แล้วอกยองก็เข้ามาเสนอว่าจะเหมาซื้อปลาทั้งหมดแต่ขอแลกกับการฟังเพลงที่ Jeongnyeon ร้อง Jeongnyeon ก็ไม่ขัดเพราะว่าข้อเสนอมันช่างเร้าใจดีจริงๆเธอจึงร้องเพลงชุนยางกาให้กับอกยองฟังแม้จะเป็นเพียงการนั่งร้องเพลงธรรมดาแต่มันก็เปรียบเหมือนกับการได้ดูการแสดงระดับ masterpiece สำหรับอกยองสองพี่น้องพากันเข็นรถกลับหลังจากที่ปิดดีลขายปลาได้หมดแล้วโดยที่สองพี่น้องก็ตกลงกันว่าจะช่วยกันปิดปากไม่บอกเรื่องที่ Jeongnyeon ร้องเพลงในตลาดวันนี้จากนั้นอกยองก็รีบวิ่งตามมาถามว่า Jeongnyeon เรียนร้องเพลงมาจากที่ไหนแต่ Jeongnyeon ก็ตอบไปตามตรงว่าแค่เวลาทำมาหากินก็แทบจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วเธอก็อาศัยแค่ครูพักลักจำเอาเท่านั้นอกยองก็เลยถามกับ Jeongnyeon ว่ารู้จักกุกกึกหรือเปล่าซึ่งกุกกึกมันก็คือการแสดงละครเวทีประเภทหนึ่งที่เป็นที่นิยมมาในช่วงปี 1900 เป็นต้นมา อกยองก็เลยยื่นตั๋วการแสดงที่จะมีขึ้นในคืนพรุ่งนี้ให้กับ Jeongnyeon 2ใบเพื่อให้เธอนั้นได้มาเห็นกับตาตัวเองว่ากุกกึกนั้นมันคืออะไรจองจาพี่สาวก็อ่านรายละเอียดบนหน้าตั๋วก่อนจะตกใจว่ามันคือการแสดงของคณะแมรันกุกกึกอันลือลั่นแถมคนคนนั้นก็คือมุนอกยองนักแสดงสาวที่ดึงดูดสาวๆด้วยกันอีกด้วย Jeongnyeon ก็รู้สึกตกใจที่อกยองคือผู้หญิงซึ่งมันตรงกันข้ามกับ character และการแต่งตัวของอกยองโดยสิ้นเชิงด้านแม่ของ Jeongnyeon ก็กำลังแบ่งกิมจิให้กับยายข้างบ้านซึ่งยายข้างบ้านก็ดันหลุดปากว่า Jeongnyeon ผู้เป็นลูกสาวได้ทำการแสดงอันน่าประทับใจที่กลางตลาดในวันนี้และ Jeongnyeon กับพี่สาวก็กลับมาถึงบ้านพอดีก็เลยทำให้เธอโดนแม่ทำโทษด้วยการหวดไม้ไปที่น่อง Jeongnyeon ก็รู้สึกไม่ยุติธรรมที่โดนทำโทษเพราะว่าเธอร้องเพลงจนทำให้ปลาเน่าๆขายหมดได้ Jeongnyeon จึงเถียงแม่ไปว่าเธอใช้การร้องเพลงแลกกับเงินต่างหากแต่แม่ก็ไม่พอใจคำพูดของลูกสาวจึงตัดสินใจจะพา Jeongnyeon ไปโกนหัวให้รู้แล้วรู้รอดไปจองจาพี่สาวก็เข้ามาปกป้องน้องสาวของตัวเองเธอสัญญาว่าจะไม่ให้น้องสาวร้องเพลงอีกแล้วหากน้องโดนโกนหัวเธอจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนได้อีกด้านหนึ่งคังโซบกเจ้าของคณะแมรันกำลังคัดเลือกนักแสดงพันโซรีโดยที่เธอก็โชว์ความเด็ดขาดไล่นักแสดงที่ขาดคุณสมบัติออกทันทีต่อหน้าทุกๆคนจากนั้นโซบกก็ได้รับแจ้งจากเด็กในคณะเรื่องที่หนังสือพิมพ์ตีพิมพ์ข่าวว่านักแสดงในคณะแมรันติดฝิ่นถึงแม้จะไม่ระบุตัวตนว่าเป็นใครแต่มันก็ชี้นำให้ผู้คนต่างก็เชื่อกันว่ามันคือมุนอกยองโซบกก็ให้ปล่อยเบลอไปก่อนเพื่อให้การแสดงในวันพรุ่งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นส่วนสองพี่น้อง Jeongnyeon และจองจาก็นอนหลับอยู่ข้างๆแม่โดยที่แม่ของพวกเธอก็กำลังดูรูปเก่าๆที่เก็บเอาไว้ ซึ่งมันเป็นรูปของตัวเธอในอดีตกับคังโซบกในช่วงวัยเยาว์ซึ่งมันก็คือการเฉลยว่าแม่ของจองยอนก็คือแชกงซอนหญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงเมื่อตอนต้นเรื่องวันรุ่งขึ้นสองพี่น้องก็พากันไปซักผ้ากับเพื่อนๆในหมู่บ้านมีการพูดคุยกันว่าจองยอนได้ใกล้ชิดกับมุนอกยองนักแสดงชื่อดังก่อนที่จองจาจะโชว์ตัวที่ได้มาจากอกยองให้ดูเป็นบุญตาจองยอนก็สงสัยว่ามุนอกยองดังขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนๆก็สาธยายให้ฟังว่ามุนอกยองและก็คู่ขวัญของเขาคือซอเฮรังเป็นดังเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งคณะเมรันที่มีทั้งบ้านและรถจากการแสดงกุกกึกเพียงอย่างเดียวจองยอนก็ตาเป็นประกายหลังจากที่ได้ฟังจองจาก็พยายามจะปรามน้องสาวไม่ให้ไหลไปกับคำโฆษณาของเพื่อนๆตกค่ำจองยอนก็ลากพี่สาวมาที่โรงละครตามคำชวนของอกยองเธออยากจะมาหาคำตอบว่ากุกกึกที่ผู้คนต่างก็คลั่งไคล้นั้นทำไมมันถึงทำเงินได้อย่างมากมายมหาศาลเมื่อม่านการแสดงเปิดขึ้นมันก็ดึงดูดสายตาและอารมณ์ของจองยอนดาวเด่นอย่างมุนอกยองออกมาทั้งแสดงและก็ร้องพันโซลีให้กับผู้ชมได้ดูแน่นอนว่าจองยอนก็ไม่สามารถละสายตาจากการแสดงอันสุดยอดนี้ไปได้เลยการแสดงจบลงมุนอกยองก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนและเขาก็ไม่ลืมมองหาจองยอนที่เขาเป็นคนชวนมาด้วยตัวเองมุนอกยองก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวและแฟนๆต่างก็คลั่งไคล้ในตัวเธอมากราวกับว่าเป็นไอดอลเคป๊อปในสมัยนี้ไม่มีผิดเฮรังก็นำข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ที่กล่าวหาว่านักแสดงดังติดฝิ่นมาให้กับอกยองดูซึ่งอกยองก็ปฏิเสธข่าวลือเหล่านั้นด้วยความอึกอักโซบกเองก็สั่งให้อกยองอยู่ที่จังหวัดมกโพไปสักพักจนกว่าข่าวจะหายเงียบไปค่อยกลับโซลเมื่อจองยอนกลับมาที่บ้านหลังจากที่ดูการแสดงเสร็จแต่ก็ไม่สามารถสลัดภาพการแสดงของอกยองออกไปจากหัวได้เธอจึงสวมบทบาทเดียวกันกับอกยองและปลดปล่อยมันออกมาด้วยอารมณ์ศิลปิน จองจาออกมาเห็นน้องสาวที่กำลังเข้าบทอย่างจริงจังจองยอนก็เลยบอกว่าตั้งแต่ได้ดูการแสดงก็ทำให้เธอใจเต้นจนนอนไม่หลับจองจาคิดว่าน้องสาวอาจจะตื่นเต้นที่งานนักแสดงทำเงินได้มากมายจนรู้สึกอิจฉาจองยอนเลยบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่เธอได้เห็นในวันนี้มันเหมือนกับการยืนอยู่อีกฟากของดวงดาวเลยเช้าวันถัดมาจองยอนก็รีบวิ่งไปที่พักของนักแสดงคณะแมรันและก็ได้ความจากลุงที่เฝ้าอยู่ว่านักแสดงพากันกลับไปหมดแล้วแต่แล้วจู่ๆอกยองก็ปรากฏตัวขึ้นน่าจะมาจากการที่เธอถูกเจ้าของคณะสั่งให้อยู่ที่มกโพไปสักระยะหนึ่งก่อนเพื่อหลบข่าวอกยองก็เลยพาจองยอนเข้าไปที่พักของเธอก่อนจะนำบทละครชุนยางจอนมาให้จองยอนลองอ่านออกเสียงดูอกยองที่เห็นจองยอนต่อบทก็รู้สึกทันทีว่าจองยอนแสดงแข็งเป็นหินจองยอนเลยแก้ตัวว่าเธอจะสามารถแสดงได้ดีตั้งแต่แรกได้ยังไงกันในเมื่อยังไม่เคยดูตัวอย่างมาก่อนจองยอนก็เลยโชว์การแสดงแบบเดียวกันกับอกยองเมื่อคืนก่อนให้ดูซึ่งมันก็ทำให้อกยองนั้นทึ่งในความสามารถของจองยอนที่สามารถจำบทยาวๆได้แม้เพิ่งดูไปแค่ครั้งเดียวแต่โดยรวมแล้วจองยอนก็ยังแสดงออกมาได้แข็งอยู่ดีจองยอนก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมอกยองถึงให้เธอโชว์การแสดงอกยองก็ตอบไปว่าเธอแค่อยากจะยืนยันว่าจองยอนนั้นมีคุณสมบัติพอในการเป็นนักแสดงอกยองอธิบายต่ออีกว่านักแสดงกุกกึกต้องเชี่ยวชาญ3อย่างด้วยกันนั่นคือการร้องการเต้นและการแสดงถึงแม้การแสดงของจองยอนยังไม่เข้าขั้นแต่เมื่อฝึกนิดหน่อยก็น่าจะดีขึ้นและเรื่องเต้นก็คงจะไม่ต่างกันอกยองเลยบอกว่า Jeongnyeon นั้นเกิดมาพร้อมกับชองกูซอง หรือเสียงอันไพเราะและบริสุทธิ์ ยังมีแอร์วอนซอง หรือว่าความเศร้าลึกซึ้ง และความจริงใจอยู่ในน้ำเสียง ถือได้ว่าเป็นเสียงที่สวรรค์ประทานมาให้อย่างแท้จริง ซึ่ง Jeongnyeon ก็เปรียบเหมือนกับเกิดมาเพื่อร้องพันโซลี Jeongnyeon ก็รู้สึกอยากจะให้แม่มาได้ยินสิ่งนี้ด้วยหูของตัวแม่เอง อกยองบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่า Jeongnyeon จะสามารถเข้าคณะแมรันได้ เมื่อ Jeongnyeon กลับไปก็ไปซอกแซกถามกับพี่สาวจองจา ว่าหากมีสิ่งที่อยากทำแต่ก็มีเหตุผลที่ไม่ควรทำจะทำอย่างไร พี่สาวก็เลยตอบไปว่าก็ควรจะทำเพราะไม่งั้นก็ดื้อด้านจะทำให้ได้อยู่ดี ระหว่างการคุยกันของสองพี่น้อง นักเลงขูดรีดก็มาที่ตลาดอีกครั้ง และเริ่มทำลายข้าวของในตลาด Jeongnyeon ก็รู้สึกตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะหนีไปให้พ้นจากมกโพให้ได้ และเธอตั้งใจจะทำให้ชีวิตของตัวเองและครอบครัวดีขึ้น อกยองที่กำลังนอนฟังเพลงอยู่ที่โรงเตี๊ยม ก็เห็น Jeongnyeon วิ่งหน้าตาตื่นมาหา พร้อมกับบอกว่าหากเธออยากร้องเพลงจะต้องโดนแม่ไถหัวจนหัวโล้นแน่ๆ แต่เธอก็อยากจะทำมันอยู่ดี Jeongnyeon อยากจะใช้ความสามารถที่สวรรค์ประทานมาให้กอบโกยเงินเพื่อทำให้ชีวิตของครอบครัวดีขึ้น เธอจึงขอร้องให้อกยองช่วยสอนเธอที อกยองก็เลยบอกว่าคณะแมรันกำลังจะเปิดการออดิชั่นหาเด็กฝึกคนใหม่ โดยจะทำการทดสอบ 3 อย่างนั่นคือร้องเต้นและการแสดง เวลาค่อนข้างจะกระชั้นชิด อกยองจึงจะเน้นฝึกการแสดงและการเต้นให้กับ Jeongnyeon ก่อน อกยองฝึกฝนให้กับ Jeongnyeon ในทุกๆวัน จนทักษะการแสดงและการร้องเพลงและการเต้นก็พัฒนาขึ้นตามลำดับ จนวันหนึ่ง Jeongnyeon ก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมอกยองถึงได้มาสอนแม่ค้าขายปลาธรรมดาธรรมดาแบบเธอ อกยองก็เลยเผยว่าเธอรู้สึกเบื่อกับชีวิตนักแสดง แต่ Jeongnyeon ก็เข้ามาเป็นความสนุกในชีวิตของเธอ ฉะนั้น Jeongnyeon จะต้องตอบแทนด้วยการเข้าคณะแมรันให้ได้ เมื่อ Jeongnyeon กลับบ้าน แม่ก็ยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน พร้อมกับโยนบทละครที่พบในบ้าน แม่ก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟ หลังจากที่รู้ว่าลูกสาวกำลังทำสิ่งที่เธอห้ามมาโดยตลอด แม่จึงยื่นคำขาดต่อ Jeongnyeon ว่าไม่ให้ร้องเพลงเด็ดขาด เพื่อจะได้ไม่เสียใจภายหลัง Jeongnyeon ก็ประกาศกร้าวว่าเธอจะประสบความสำเร็จให้กับแม่ได้ดู แต่แล้วแม่ก็ตัดสินใจใช้ไม้แข็งนำลูกสาวไปขังไว้ในห้องเก็บของ ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำกิน และก็สั่งให้พี่สาวห้ามให้ความช่วยเหลือใดๆกับ Jeongnyeon เด็ดขาด Jeongnyeon ก็พยายามจะพังประตูแต่มันก็ไม่เป็นผล จนทำให้ไหล่ของ Jeongnyeon นั้นต้องรู้สึกเจ็บปวดจากการดันทุรังจะพังประตู อกยองก็ยังคงรอ Jeongnyeon อยู่ณสถานที่แห่งเดิมทุกๆวัน แต่ก็ไม่เจอหน้า Jeongnyeon เป็นเวลาหลายวันแล้วเช่นกัน ด้านจองจาก็ไปซักผ้ากับเพื่อนๆในหมู่บ้าน อกยองก็เข้ามาหาเพราะรู้ว่าเป็นพี่สาวของ Jeongnyeon อกยองก็ฝากข้อความไปถึง Jeongnyeon ว่า ถ้าหากยังอยากจะออดิชั่นเข้าคณะแมรันที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ จะต้องรีบมาหาเธอภายในคืนนี้เพื่อรีบเดินทางไปให้ถึงทันเวลา จองจากลับมาที่บ้านพร้อมกับความสับสนและกังวลใจ ซึ่งแม่ก็จับตาดูอยู่ตลอดว่าจองจาจะแอบช่วยน้องสาวหรือไม่ แม่ก็เอาบทละครของ Jeongnyeon มาเผาทิ้งในเตา แล้วก็ขอตัวไปบ้านข้างๆ จองจาก็รีบดับไฟที่กำลังลุกไหม้หนังสือบทของน้องสาวทันที และนึกถึงคำพูดของอกยองที่มาบอกกับเธอเมื่อตอนเช้า จองจาจึงตัดสินใจพังกลอนประตูเพื่อพาน้องสาวไปยังสถานที่นัดหมายที่อกยองบอกกับเธอ ทั้งคู่ก็วิ่งสุดชีวิต และทางอกยองก็ยังคงรอจนถึงวินาทีสุดท้าย จองจาก็สามารถพาจองยอนมาหาอกยองได้ทันเวลาพอดี ก่อนที่จองยอนจะขึ้นรถไป เธอกังวลว่าพี่สาวจะต้องถูกแม่ด่ายับแน่ๆ จองจาบอกกับน้องสาวว่าเธอเตรียมใจมาดีแล้ว เธออยากจะให้น้องสาวได้ทำตามความฝัน จองยอนบอกว่าเธอสำนึกในตัวพี่สาวเสมอมา และรู้ดีว่าพี่สาวต้องลำบากหาเลี้ยงครอบครัวมาโดยตลอด จองจาก็บอกกับน้องสาวว่าการมีความฝันก็ถือเป็นโชคอย่างหนึ่ง ถ้าหากน้องสาวต้องการแบบนั้น เธอจะไม่ขัดขวางและสนับสนุนน้องจนถึงที่สุด จองยอนสัญญาว่าจะประสบความสำเร็จเพื่อพาแม่และพี่ออกมาจากความยากจน จองจาก็ไม่กดดันน้อง และบอกเพียงว่าหากไม่ประสบความสำเร็จ ก็ให้กลับมาที่บ้านเรา เธอจะคอยเปิดบ้านต้อนรับน้องสาวอยู่เสมอ สองพี่น้องก็กอดร่ำลากันด้วยน้ำตา พี่สาวที่อยากจะสนับสนุนน้องสาวให้ทำตามความฝัน และน้องสาวที่รู้สึกสำนึกกับสิ่งที่พี่ทำให้กับเธอมาโดยตลอด และจองยอนก็ออกเดินทางไปยังโซลพร้อมกับตะโกนคำมั่นว่าจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จให้พี่ได้ภูมิใจ แต่สิ่งเดียวที่พี่สาวกังวลเลยก็คือ เธออยากจะให้น้องสาวได้กินอิ่มนอนหลับเพียงเท่านั้นก็พอ เช้าวันรุ่งขึ้น การลงทะเบียนออดิชั่นที่คณะแมรันก็กำลังจะปิดรับ แต่อกยองก็พาจองยอนมาสมัครออดิชั่นได้ทันเวลา คังโซบกเจ้าของคณะแมรันก็ถามชื่อเสียงเรียงนามของเด็กสาวบ้านนอกที่แต่งตัวมอซอ ก่อนที่เธอจะแนะนำตัวด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่และเปี่ยมไปด้วยความฝันว่าเธอชื่อยุนจองยอน สาวขายปลาจากมกโพก็นั่งอยู่ท่ามกลางหญิงสาวเมืองโซลสามสาวคุยกันว่าจองยอนคงจะมีเส้นสายใหญ่โตแน่ เพราะว่ามุนอกยองนักแสดงชื่อดังถึงได้พามาออดิชั่นด้วยตัวเอง พวกเธอเลยจะเข้าไปคุยเพื่อจะได้ connection กลับมาบ้าง ทั้ง 3 คนเข้าไปคุยกับจองยอน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รู้สึกว่ามีกลิ่นแปลกๆรอบตัวพวกเธอ ก่อนจะพบว่ามันคือกลิ่นปลาที่ออกมาจากตัวของจองยอน จองยอนก็เลยบอกไปว่า เธอเป็นคนขายปลามาจากมกโพทำเอาทั้ง 3 คนถึงกับทำท่ารังเกียจกันไปเลย จองยอนก็เตือนบอกว่าให้ระวังปากและระวังตัวเอาไว้ เพราะว่าอาจจะแพ้เด็กขายปลาแบบเธอก็ได้ จากนั้นจองยอนก็ถูกเรียกเข้าไปออดิชั่นพร้อมกับ 2 ใน 3 จากกลุ่มนี้ การออดิชั่นเริ่มต้นจากการเต้น และจองยอนก็ไม่สามารถทำมันออกมาได้ดีนัก โซบกที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ก็ถามว่าทำไมจองยอนถึงทำออกมาได้ไม่ดี จองยอนก็เลยตอบไปว่าเป็นเพราะว่าเธอเจ็บไหล่จึงเต้นออกมาดูเก้ๆกังๆ ต่อมาทั้ง 3 คนจะต้องออดิชั่นการแสดงจากหัวข้อที่กำหนดให้โดยไม่มีบท ด้านนอกเหล่าเด็กฝึกของคณะเมรันก็มีการเม้าท์มอยกันว่ามีหนึ่งในผู้สมัครที่เป็นคนถูกอกยองพามาออดิชั่นด้วยตัวเองทำเอาทุกๆคนต่างก็อยากเห็นหน้าว่าคนคนนั้นคือใคร 2 เบอร์ก่อนหน้าก็สามารถทำการแสดงออกมาได้ดี และเมื่อถึงคราวของจองยอนต้องทำการแสดงในหัวข้อการสูญเสียคนรัก จองยอนใช้วิธีการนึกถึงเรื่องราวในอดีต ในวันที่เธอต้องเสียพ่ออันเป็นที่รักไปต่อหน้าต่อตาจากพิษของสงคราม แล้วน้ำตาของจองยอนก็ไหลออกมาเป็นก๊อก โซบกจึงถามว่าทำไมจองยอนถึงไม่พูดบทอะไรออกมาเลย หรือว่าร้องไห้ดังๆไปเลย จองยอนก็อธิบายว่าเธอนึกถึงตอนที่เสียพ่อไป จิตใจของเธอในตอนนั้นแหลกสลายไม่มีชิ้นดี มันจุกอกมาก จนไม่สามารถส่งเสียงอะไรออกมาได้ และเธอก็รู้สึกเหมือนกับในวันนั้น การออดิชั่นก็ล่วงเลยมาถึงการร้องเพลง หนึ่งในเด็กฝึกอย่างจูรันก็เดินผ่านห้องคัดเลือก และได้ฟัง2เบอร์ก่อนหน้าของจองยอนจนเดินออกไป ในช่วงที่ Jeongnyeon กำลังขับร้องก็ทำให้จูรันต้องหันกลับมาฟังในทันทีกรรมการภายในห้องและผู้เข้าแข่งขันเองต่างก็ตกตะลึงในเสียงสวรรค์ของยุน Jeongnyeon คนนี้โซบกที่ได้ฟังเสียงของ Jeongnyeon ก็ทำให้นึกย้อนกลับไปในช่วงวัยรุ่นที่เธอเคยได้ฟังเสียงของแชกงซอนร้องพันโซลีจนน้ำตาไหลออกมาและภาพนั้นมันก็กลับมาเกิดซ้ำกับเด็กสาวที่ชื่อว่า Jeongnyeon ที่ยืนร้องพันโซลีให้เธอฟังอยู่ตรงหน้าในตอนนี้การออดิชั่นก็จบลง Jeongnyeon เองก็รู้สึกกังวลเรื่องการเต้นที่เธอทำได้ไม่ดีเท่าไหร่จากนั้นก็มีการประกาศรายชื่อสามสาวที่ดูถูก Jeongnyeon ก็ผ่านเข้ารอบพร้อมกันแต่ก็มีกรณีพิเศษเกิดขึ้นในการออดิชั่นเป็นครั้งแรกนั่นก็คือมีการเลือกตัวสำรอง1คนนั่นก็คือยุน Jeongnyeon นั่นเอง Jeongnyeon ต้องเข้าไปคุยกับโซบกเจ้าของคณะแมรันโซบกบอกเหตุผลที่เลือก Jeongnyeon เป็นตัวสำรองก็เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นมองว่า Jeongnyeon ใช้เส้นสายของอกยอง Jeongnyeon จึงจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนที่ Jeongnyeon จะออกไปโซบกก็ถามว่า Jeongnyeon นั้นมาจากมกโพใช่หรือไม่และก็ถามชื่อแม่ของ Jeongnyeon Jeongnyeon เลยบอกไปว่าแม่ของเธอมีชื่อว่าซอยงเรทำให้โซบกรู้สึกประหลาดใจเพราะเด็กคนนี้มีความคล้ายคลึงกับแชกงซอนเป็นอย่างมาก Jeongnyeon ออกมาเจอกับอกยองพอดีเธอขอบคุณอกยองที่มอบโอกาสให้แก่เธอแต่อกยองก็บอกว่า Jeongnyeon ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะสิ่งที่ Jeongnyeon ต้องทำก็คือต้องเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวหลักของอกยองไปให้ได้ Jeongnyeon ก็ถ่อมตัวบอกไม่กล้าคิดไกลขนาดนั้นแต่อกยองก็บอกว่าให้มองสิ่งนั้นเป็นเป้าหมายอกยองก็เข้าไปคุยกับโซบกโซบกก็เลยถามว่าอกยองเป็นคนที่สอนทักษะต่างๆให้กับ Jeongnyeon ใช่หรือไม่อกยองก็ไม่ได้ปฏิเสธโซบกจึงแซวว่าที่ให้สอนเด็กๆในคณะกลับขี้เกียจดันไปสอนเด็กบ้านนอกอย่าง Jeongnyeon อกยองก็เลยเล่าให้ฟังว่าเธอไปเจอ Jeongnyeon ได้ยังไงและถามความรู้สึกของโซบกที่ได้ฟัง Jeongnyeon ร้องเพลงโซบกเล่าว่าตอนที่เธอได้ฟัง Jeongnyeon ร้องเพลงนั้นมันทำให้เธอนึกถึงเพื่อนเก่าที่เคยฝึกร้องพันโซลีมาด้วยกันที่ใครได้ฟังต่างก็ยกย่องมันคือเสียงฟ้าประทานแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เธอคนนั้นนั้นหายไปอย่างปริศนา Jeongnyeon ต้องเข้าพักที่หอของคณะซึ่งเธอก็ถูกเด็กฝึกรุ่นพี่มาบอกว่าเธอจะได้ร่วมห้องกับคนที่ระเบียบจัดสุดๆ Jeongnyeon เองตั้งใจจะอยู่รอทักทายเพื่อร่วมห้องแต่จนถึงช่วงดึกก็ยังไม่กลับมา Jeongnyeon ก็เลยตัดสินใจจะนอนแต่ก่อนจะนอน Jeongnyeon ก็นึกถึงช่วงที่เคยพูดกับแม่และพี่สาวว่าจะเป็นคนเลี้ยงดูครอบครัวด้วยตัวเองตอนนี้เธอตั้งคำมั่นไว้กับตัวเองว่าจะต้องประสบความสำเร็จอย่างเดียวเท่านั้น Jeongnyeon ก็ตื่นแต่เช้าก็ไม่พบกับเพื่อนร่วมห้องเช่นเคย Jeongnyeon ทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ้านซึ่งเด็กฝึกคนอื่นๆต่างก็ซุบซิบนินทาว่า Jeongnyeon เป็นเด็กเส้นของมุนอกยองแถมยังมีการเปรียบเทียบกับฮอยองซอเด็กฝึกตัวท็อปที่สามารถรับบทหลักได้ในตอนนี้ฮงจูรันหนึ่งในเด็กฝึกเป็นคนเดียวที่เข้าไปทักทาย Jeongnyeon อย่างเป็นมิตรและจูรันก็อาสาพา Jeongnyeon ทัวร์ไปรอบๆคณะเพื่อทำความคุ้นเคยในสถานที่อีกด้วยจูรันกำชับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งกับ Jeongnyeon นั่นก็คือต้องใช้ประตูหลังเพื่อเข้าคณะเท่านั้นเมื่อถูกถามถึงเหตุผลจูรันจึงสาธิตให้ Jeongnyeon ได้เห็นเมื่อเปิดประตูหน้า Jeongnyeon ก็ได้เห็นแฟนคลับมากหน้าหลายตามายืนรุมเพื่อรอได้เจอกับศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบอย่างมุนอ๊กยองหรือว่าซอเฮรันระหว่างการทัวร์นั้นทั้งคู่ก็ได้ผ่านไปเจอกับซอเฮรันนักแสดงชั้นนำของคณะที่กำลังทำการซ้อมการแสดงซึ่งจูรันก็เผยว่าเธอชื่นชอบซอเฮรันเป็นอย่างมากจูรันเองก็ชื่นชม Jeongnyeon ว่ามีเสียงที่ไพเราะมากๆท่ามกลางสายตาของเด็กฝึกคนอื่นๆที่ต่างก็อิจฉาริษยา Jeongnyeon เพราะเป็นเด็กฝากของมุนอ๊กยองระหว่างนั้น Jeongnyeon ก็ได้ยินการซ้อมร้องเพลงของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้ Jeongnyeon รู้สึกว่าตกอยู่ในภวังค์และเธอคนนั้นก็คือฮอยองซอเด็กฝึกใหม่4คนต้องเข้าพบกับโซบก โซบกบอกให้ทุกคนต้องสวมชุดเด็กฝึกเมื่ออยู่ในคณะและสั่งให้ทุกคนห้ามใช้ชื่อเสียงของแมรันไปแอบอ้างเด็ดขาดรวมถึงห้ามนำเสียงร้องของตัวเองไปทำมาหากินนอกเหนือจากงานในคณะพวกเธอจะต้องทำตัวให้เหมือนกับเป็นศิลปินและช่วงสายโซบกก็ได้มีการสอนร้องเพลงให้กับเด็กฝึกในคณะก่อนจะแยกย้ายกันโซบกก็ให้เด็กใหม่ทำความรู้จักกับคนอื่นๆโดยเริ่มจากนางเอกอย่าง Jeongnyeon การแนะนำตัวจะทำโดยการประชันเพลงและคู่ประชันก็คือฮอยองซอเด็กฝึกตัวท็อปนั่นเองทั้งคู่ร้องเพลงโดยใช้เพลงเดียวกันและเมื่อร้องจบโซบกก็ถามความเห็นเรื่องเสียงร้องของยองซอจาก Jeongnyeon Jeongnyeon ก็ให้ความเห็นว่าเสียงของฮอยองซอนั้นเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆเป็นเสียงที่หนักแน่นแต่ก็ใส่กังวานเหมือนว่าเค้นมาจากลำตัวส่วนฮอยองซอก็ให้ความเห็นเรื่องเสียงของ Jeongnyeon ว่าเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ที่สุดที่เธอเคยได้ยินมาเลยหลังจากจบการเรียนการสอน Jeongnyeon ก็พยายามจะเข้าไปทำความรู้จักกับฮอยองซอ Jeongnyeon เข้าไปชื่นชมการร้องของยองซอแต่ก็กลับถูกมองด้วยสายตาเย่อหยิ่งและเหยียดหยามยองซออวดว่าเธอคือลูกศิษย์ของปรมาจารย์นักร้องพันโซรีและเธอก็ผ่านการฝึกมาเป็น10 ปีและอยากให้ Jeongnyeon ที่เป็นเด็กขายปลาเจียมเนื้อเจียมตัวมากกว่านี้ Jeongnyeon บอกว่ายองซอเสียงดีแต่สันดานเสียส่วนยองซอก็บอกให้ Jeongnyeon นั้นอยู่ห่างๆเธอเอาไว้เพราะเธอไม่เคยคิดจะญาติดีกับคนขายปลาแบบ Jeongnyeon ช่วงกลางคืนจูรันก็เล่าเรื่องของยองซอให้กับ Jeongnyeon ฟังว่ายองซอนั้นคือคนที่ถูกนับถือว่าเป็นราชนิกุลเพราะว่ามาจากตระกูลที่สูงส่งแม่ของยองซอเป็นนักร้องโซปราโนส่วนพี่สาวก็เป็นนักร้องโอเปร่า Jeongnyeon ก็ถึงเรื่องที่มาที่ไปของยองซอเลยคิดว่ายองซอคงจะได้รับบทตัวหลักแล้วแน่ๆแต่จูรันก็บอกว่ายังไม่เคยยองซอเคยรับบทเป็นเพียงแค่ตัวประกอบเท่านั้นเพราะที่นี่ทุกอย่างต้องมีขั้นมีตอนตามคำสั่งของหัวหน้าคณะแถมคนที่คุมการออดิชั่นก็ยังเป็นถึงหลานหัวหน้าคณะที่ต้องทำตามขั้นตอนถึงแม้จะมีการแสดงใหม่โดแองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องเข้ารับการออดิชั่นเหมือนกับคนอื่นๆถึงเวลาเข้านอน Jeongnyeon ก็อยากจะเห็นเพื่อนร่วมห้องแต่ก็ต้องช็อกเพราะว่าคนคนนั้นก็คือฮอยองซอที่แทบจะกลายเป็นคู่กัดกับ Jeongnyeon ไปแล้วยองซอก็ไม่อยากจะเสวนากับ Jeongnyeon ซึ่งเธอบอกไปแล้วว่าห้าม Jeongnyeon มาตอแยเธอเด็ดขาด Jeongnyeon จึงขออยู่แบบทำเป็นไม่เห็นหน้าเห็นตากันตามคำขอของยอนซอ เช้าวันถัดมายองซอก็ซื้อดอกไม้เพื่อนำกลับไปให้แม่ที่บ้านของเธอแม่บ้านก็แจ้งกับยองซอว่าพ่อกับพี่สาวของเธอนั้นออกไปด้านนอกส่วนแม่กำลังพักผ่อนและก็ปรับตัวจากการไปต่างประเทศยองซอขึ้นมาหาแม่ก็พบว่าแม่กำลังนั่งตาพริ้มฟังเพลงโอเปร่าที่ขับร้องโดยพี่สาวของเธอแม่ก็นั่งชื่นชมหน้าปกผลงานของพี่สาวยองซอที่มีชื่อว่ายองอินด้วยความภาคภูมิใจส่วนยองซอก็มอบดอกไม้ที่เธอตั้งใจเอามามอบให้กับแม่หลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศยองซอตั้งใจจะมาบอกกับแม่ว่าทางคณะจะมีการจัดละครของเด็กฝึกแต่แม่ก็บอกว่าเธอคงจะไม่เสียเวลาไปดูเมื่อยองซอได้เป็นตัวหลักของคณะเมื่อไหร่เธอจึงจะสละเวลาไปดูถึงแม้คำพูดจะทำร้ายจิตใจแต่ยองซอก็รู้สึกดีใจที่แม่สัญญาว่าจะไปดูเมื่อได้เป็นตัวหลักแม่ของยองซอจึงเปิดผลงาน masterpiece ของเพลงพันโซรีที่ถูกขับร้องโดยแชกงซอนที่ตอนนี้หายหน้าหายตาไปจากวงการแม่ของยองซอเล่าว่าเธอได้เจอกับกงซอนตอนไปหาอาจารย์อิมจินเจ้าของคณะคนก่อนเมื่อเธอได้ฟังกงซอนร้องพันโซรีก็ถึงกับช็อกไปเลยตอนนี้ก็ยังคงนึกสงสัยว่าทำไมกงซอนถึงได้ห่างหายไปจากวงการ Jeongnyeon วิ่งนั่งตั้งมาที่ห้องฝึกร้องก่อนที่จูรันจะทักว่า Jeongnyeon ไม่ได้ใส่ชุดเด็กฝึกโซบกที่เข้ามาก็ดุ Jeongnyeon เรื่องการแต่งกาย แต่ Jeongnyeon ก็บอกว่าเธอยังไม่ได้รับชุดเด็กฝึกก่อนที่โซบกจะถามหาคนรับผิดชอบเรื่องการส่งมอบชุดเด็กฝึกพักโชรกเป็นคนรับผิดชอบเรื่องชุดเด็กฝึกเธอบอกว่าเธอนำไปไว้หน้าห้องของ Jeongnyeon แล้วแต่ Jeongnyeon น่าจะไม่สังเกตเองโซบกเลยไล่ให้ Jeongnyeon ไปแต่งชุดเด็กฝึกมา Jeongnyeon ก็เดินกลับห้องด้วยความโมโหพอเธอรู้ว่าพวกของพักโชรกต้องกลั่นแกล้งเธอแน่นอนและเมื่อ Jeongnyeon แต่งตัวเรียบร้อยก็กลับเข้าห้องฝึกโซบกก็ไล่ให้ Jeongnyeon ออกจากห้องไปตามกฎเด็กฝึกที่มาสายก็จะไม่ได้รับการฝึกในวันนั้นแก๊งของพักโชรกก็มอง Jeongnyeon ด้วยความสมน้ำหน้า Jeongnyeon ก็รู้สึกเสียใจที่ต้องยืนมองเพื่อนๆฝึกร้องเพลงอยู่ที่หน้าห้องเมื่อจบคลาสการเรียน Jeongnyeon ก็เดินเข้าไปเอาเรื่องกับพักโชรกเรื่องที่โชรกนั้นกลั่นแกล้งเธอโชรกก็เฉยชัยถามหาหลักฐานที่กล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นคนทำก่อนจะเย้ยหยัน Jeongnyeon ที่เป็นเพียงแค่เด็กฝึกตัวสำรองโชรกเลยท้าให้ Jeongnyeon ที่คิดว่าตัวเองเก่งนักเก่งหนาไปขอบทแสดงมาจากรุ่นพี่โดแองที่ดูแลการออดิชั่นแต่หากว่า Jeongnyeon ทำได้เธอจะยอมทำตามคำสั่งของ Jeongnyeon หนึ่งอย่างแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ Jeongnyeon จะต้องยอมรับว่าเป็นเด็กเส้นและออกไปจากคณะแมรันด้วยตัวเอง Jeongnyeon ก็ยอมรับคำท้าแต่ขอเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปหนึ่งอย่างนั่นคือโชรกจะต้องขอโทษเธอต่อหน้าคนอื่นๆด้วย Jeongnyeon ก็ยังประกาศกร้าวอีกว่าเธอจะเอาบทมาฟาดหน้าพักโชรกให้จงได้จูรันก็เป็นกังวลแทน Jeongnyeon เพราะรู้ดีว่า Jeongnyeon โดนเล่ห์เหลี่ยมของพักโชรกเข้าให้แล้วทางคณะไม่เคยให้บทในการแสดงอย่างเป็นทางการกับเด็กฝึกมาก่อนแถม Jeongnyeon ยังเป็นแค่เด็กฝึกตัวสำรองอีกต่างหาก Jeongnyeon ก็บอกให้จูรันนั้นวางใจแล้วปล่อยให้เขาได้ลงมือทำอะไรสักอย่างยุน Jeongnyeon ก็เข้าไปคุกเข่าขอบทจากโดแองและแน่นอนว่าถูกตอกกลับหน้าหงายปฏิเสธอย่างเสียงแข็งโดแองบอกว่า Jeongnyeon ต้องทำตามคำแนะนำของรุ่นพี่และธรรมเนียมปฏิบัติของทางคณะแมรัน Jeongnyeon ก็ให้เหตุผลว่ามันเหมือนกับเป็นการปิดโอกาสคนมีความสามารถซึ่งเธอมองว่ามันไม่ยุติธรรม โดแองก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับ Jeongnyeon โดยการให้ Jeongnyeon ไปขอบทในเรื่องซุนยางจอนจากเด็กฝึกด้วยกัน โดยทางคณะแมรันจะมีการจัดละครสำหรับเด็กฝึกปีละ2ครั้ง หาก Jeongnyeon ได้บทจากเรื่องนี้ เธอก็จะดูความสามารถในการแสดงของ Jeongnyeon จากการแสดงนี้ Jeongnyeon จึงรีบไปขอแทรกกลางวงซ้อมการแสดง และขอบทในเรื่องซุนยางจอน ทุกๆคนต่างก็ปฏิเสธเสียงแข็ง เพราะการแสดงจะเริ่มในอีก10วันนี้ แถมไม่มีบทไหนให้กับ Jeongnyeon แล้วด้วยฮอยองซอที่เป็นตัวนำจึงเสนอบทบังจาให้กับ Jeongnyeon เพราะว่าตัวแสดงคนเก่าป่วย Jeongnyeon ก็ไม่มีทางเลือก จึงจำเป็นต้องรับบทเป็นบังจาในการแสดงของเด็กฝึก Jeongnyeon ก็กลับมานอนดีอกดีใจอยู่กับจูรัน โดยที่จูรันนั้นกำลังเขียนจดหมายถึงพี่สาวอยู่ Jeongnyeon เองก็บอกว่าเธอมีพี่สาวเช่นเดียวกันกับจูรัน จูรันบอกว่าพี่สาวของเธอนั้นป่วยออกจากบ้านไม่ได้ จดหมายของเธอจึงเป็นสิ่งเดียวที่พี่สาวจะรอ จูรันก็เลยแนะนำให้ Jeongnyeon ลองเขียนจดหมายถึงพี่สาวดู และพี่สาวก็คงจะดีใจที่น้องสาวเขียนจดหมายมาหาแน่ Jeongnyeon จึงยอมใจอ่อนลองเขียนจดหมายหาพี่สาวตามที่จูรันแนะนำวันถัดมา Jeongnyeon จะต้องทำการซ้อมต่อบทกับยองซอ แน่นอนว่าเพียงวันเดียว ทักษะของ Jeongnyeon ก็ไม่ได้พัฒนามากขึ้นเท่าไหร่นัก จนเด็กฝึกคนอื่นๆต่างก็หัวเราะไปกับการแสดงที่แข็งทื่อของ Jeongnyeon ยองซอจึงหยามหน้าของ Jeongnyeon โดยการแสดงเป็นบังจาให้กับ Jeongnyeon ดู ถึงแม้จะอ่านบทของบังจามาแบบผ่านๆแต่ยองซอก็สามารถตีบทแตกทำการแสดงได้อย่างลื่นไหลและน่าประทับใจ จนได้รับคำชื่นชมจากเด็กฝึกคนอื่นๆเมื่อจบการซ้อม Jeongnyeon ก็รอบอกกับยองซอว่าเธอเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น และจะทำให้ดีกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ แต่ยองซอก็เย้ยหยันว่า Jeongnyeon คงจะเลียนแบบการแสดงของเธอมาใช้มากกว่า Jeongnyeon รู้สึกว่ายองซอต้องการบีบให้เธอดูเป็นคนโง่ โดยการยกบทบังจาให้กับเธอ ยองซอยอมรับว่าไม่ชอบ Jeongnyeon ที่เข้ามาแหกทุกกฎในคณะแมรัน ส่วน Jeongnyeon ก็บอกว่ายองซอนั้นประเมินเธอต่ำเกินไป ระหว่างที่กำลังบ่นให้กับจูรันฟัง เด็กฝึกคนหนึ่งก็มาตามให้ Jeongnyeon ไปพบกับอ๊กยองที่บ้านพัก Jeongnyeon กับจูรันก็ไปพบกับอ๊กยองที่บ้านพักตามคำสั่ง จูรันก็แต่งตัวสวยเพราะว่ามีโอกาสไม่มากนักที่จะได้มาเจอกับมุนอ๊กยองและซอเฮรันแบบใกล้ชิด ระหว่างเดินเข้าบ้าน Jeongnyeon ก็ได้เจอกับซอเฮรันที่เข้ามาบอกว่าอ๊กยองไม่เคยสนใจรุ่นน้องคนไหนในคณะมาก่อน Jeongnyeon ควรจะทำตัวดีๆเพื่อไว้หน้าให้กับอ๊กยอง Jeongnyeon กับจูรันก็เดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็พบกับความตื่นตาของการฉายภาพยนตร์ อ๊กยองอธิบายว่าสิ่งนี้คือภาพยนตร์ที่กำลังจะมาแย่งผู้ชมไปจากละครเวทีหรือการแสดงกุกกึก จากนั้น Jeongnyeon ก็เล่าเรื่องที่เธอต้องรับบทเป็นบังจาให้กับอ๊กยองฟัง พร้อมกับขอเคล็ดลับการแสดงบทผู้ชายจากอ๊กยอง อ๊กยองบอกว่าเธอไม่มีเคล็ดลับการแสดงบทผู้ชายแต่อย่างใด เพียงแต่เธอต้องการสื่อว่าตัวละครต้องเผชิญกับเรื่องอะไรให้กับผู้ชมนั้นเข้าใจ Jeongnyeon ก็ยังไม่เข้าใจคำพูดยากๆของอ๊กยองอยู่ดี อ๊กยองจึงเสนอทางลัดให้กับ Jeongnyeon โดยมอบบทละครจามยองโกให้กับ Jeongnyeon อ๊กยองบอกว่าเธอไม่ได้พา Jeongnyeon มาที่โซลเพื่อแสดงละครของเด็กฝึก เธอรู้ดีกว่าใครว่า Jeongnyeon นั้นมีของ แต่ในหัวของ Jeongnyeon ก็ยังคงเต็มไปด้วยคำเย้ยหยันของยองซอ และคำท้าทายจากพักโชรก ที่ Jeongnyeon ยังคงคิดอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้พวกนั้นได้เห็นกับตาตัวเอง เรื่องราวการสู้ชีวิตและไต่เต้าของ Jeongnyeon จะเป็นอย่างไรปริศนาต่างๆในซีรีส์เรื่อง Jeongnyeon The Star Is Born ก็ยังคงมีอยู่อีกมาก อย่าลืมมาติดตามความสนุกสนานและน่าประทับใจไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่คลิปนี้จบลง ใครที่ดูจนจบแล้วยังไม่ได้กดไลค์คลิปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้กันด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มาติดตามชมไปด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ